เดี๋ยวเราไปดูไอ้ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ซีเดอร์เตะบอลกันครับผมที่โรงเรียนบ้านแพลง
รถเดียว
ไปกัน
เมื่อกี้ด่าง เดี๋ยวก่อน มา
อัดสาม จับบอกว่าใส่หมวกกันแนก เยอะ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  ฮะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้เด๋อเดียงดัง ไอ้ซีเด๋อมัน เตะบอลครับ ว้าวเจอแล้วครับ เอา ไปต่อกันที่ตลาดนะครับ สาวว่าบ่แวะมา สาวอยากกวนว่าอยากเล่นกีฬาอยาก มันบ่อยากผอมแล้วก็อยากอ้วน กลับมาในตัวเมืองแล้วคือเงียบอีหลีเนาะรถก็บ่ค่อยมี อันนี้วันหยังวันศุกร์บ่ เงียบมิดจีรีเลยสถานีตวนลำ ตำรวจ
ตรงนี้ก่อนดูจับ
ถึงแล้วครับ ตลาดสดเทศบาล
ลงสิหนู
ตลาดสดเทศบาลแปด
ทอดหมูทอด
หืม เอาใส่ที่ล่ะ
เอาเอาข้อเอาหยังแค่
เอาสอด ใส่เลยใส่เลย เออ พอคอไปนำ ครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ อะไรก็ไม่รู้มีน้ำเต้าโกด้วย
หุงเขาวแม่ให้ต้องหุงเขาวเหียงค่ะจะจุ้งเนาะ
ไปแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ไปต่อนะครับ
ยายก็ออกมาอย่างเดียวเอาไปก่อนยายไป
ศาลหลักเมืองนะครับ
อยากไป
เออดึกเอาเสน่ห์อะไรไม่ว่าเรา
ไปซื้อยังเขาก็หุงอยู่ เบื่อเว้ย ไปมาสิเสียเงินถิ่มแล้วจอกกระแจกนี่
ตัวนี้เก็บไปกินมือก็ได้ครับ
โอ้ยมันบ่ไหวให้แนวเก็บของถอดอ้าย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
โอ้ยอย่ามาเว้าจังซั่น
ไปต่อนะครับผม
ของถอดเขาเก็บไว้
เลาะยามแรงนะครับ
ดีอื่นเว้าก็คือ
หน้าเซเว่นมีของกินเยอะแยะเลยครับ
เหนียวส้มมันแสงมันชิมหมดหลายแล้วเขามากินข้านั่นข้า
วันบิวตี้มีแต่ผู้สาวนะครับมีแต่ผู้สาวมาซื้อเลยครับ
หน้าดีๆก็ที่อยากเป็นนั่นเป็นนี่หลาย
บรรยากาศช่วงค่ำของ เรานะครับอำเภอเมืองคือเงียบๆวันนี้วันเสาร์เงียบๆนี่แหละครับ
ไงล่ะ ตกลงเก้าสิบเก้าลูก
ปาดอาซีสเตอร์รูดพร้อม ของแท้ ไปต่อ โอ้ว้าวชัดแจ๋วเลยยามคืน มาหาเลาะนะครับ จ้างอยู่บ่ล่ะไปจอดอยู่ไฟแดงอ่ะ
บอ ดูโตนนะ
มาครับมาทะลุหน้าที่ว่าการนะครับผม โอ้
จะห่วงเฮียง
โอ้มีมินิบัสด้วยครับ ขายอะไรก็ไม่รู้
เอาหุงเต็มหม้อ ก็ได้ ฮะ
อ่าบรรยากาศสุกนี่วันศุกร์เนาะ รถรถบ่ค่อยหลายคือเงียบหน่อยแต่ว่า
เอาเอาเอา
นี่มันเทศบาลอำเภอเมืองขุขันธ์
มันหลายบาท มันหลายแล้ว มันมีจ่าย ใส่แต่เงินน่ะจะหูสึกดอก ดอก ธอสอคันมีจ่ายเขา
ช่วงนี้เป็นช่วงเด็กน้อยเข้าค่ายพักแรมลูกเสือมันสิเงียบๆหงอยๆจั่งใดดอก
เติมน้ำมันก่อน
เออไม่รู้จะไปจะเลยอ่ะ มาเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันซาวบาทนะครับซาวบาท
โอ้เจ็บ
ปั๊มนี้มีอเมซอนด้วยนะครับ อเมซอนด้วย ไปกันได้ สุดยอดบรรยากาศยามแลงไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศดีครับยามแลงอากาศเย็นครับสบาย มีกลางดง เมืองขุขันธ์พร้อม ขายของฝากกลางดงคือไอ้ไป มวกเหล็กสระบุรีกลางดง เออเวียดนี่เมท่า ว้าวบรรยากาศยามแลงครับ